ชื่อน้ำฝนนะคะ ปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวค่ะพอดีเคยทำคางมาแล้ว แล้วไม่พอใจไม่สวย ปกติเป็นคนที่คางสั้นค่ะ ก็เลยอยากมาแก้คาง ให้หน้ามันเรียวแล้วก็คางยาวกว่าเดิมค่ะ ปรับรูปหน้าให้ดูดีสวยเหมือนอ้ำเหมือนชมพู่อะไรเงี้ยค่ะ <laughs> เคยทำที่อื่นมาก่อนแล้วค่ะ แล้วทีนี้ซิลิโคนมันลอย มันไม่สวย มันไม่เข้ารูปหน้าเรา
คนมันลอยมันไม่สวยมันไม่เข้ารูปหน้าเรา
ค่ะ ก็เลยอยากมาปรึกษาคุณหมอด้วย
แก้เป็นคางแผลนอกเนาะของของเดิมจะสั้นแล้วก็ดูเป็นกระเปาะเกินไปนะครับ ตัวจะแนะนำตัวเป็นขายาวนะครับ ขายาวก็จะออกขาจะออกมากว้างขึ้นนะครับ แล้วก็จะรับกับรูปหน้าได้มากกว่านะครับ แผลนอกก็จะมีแผลที่ใต้คางนิดนึงเนาะเดี๋ยวหมอจะกรีดตรงรอยเดิมเลยไม่ต้องเป็นแผลเพิ่มนะครับ
ก็มีกลัวนิดหน่อยเล็กน้อยค่ะ มีตื่นเต้นบ้าง แต่ก็อยากสวยอยากสวย
อยากสวยอะค่ะ
<laughs> ก็ต้องอดทนค่ะ น้ำฝนมั่นใจและเชื่อใจคุณหมอค่ะ น้ำฝนก็เลยมาที่ Athit Clinic ค่ะ